หลังจากที่มาดามได้พาพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งพืชผักสวนครัวแล้วก็ มาดามสิมาเว้าสู่ฟังเด้อบัดทีนี้ว่า หลังจากที่มาดามมันอยู่กลับมาอยู่บ้านก็ได้ สองเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะน่าจะประมาณสองเดือนเนาะก็ โอเคอยู่จ้ะพี่น้องก็ดีอยู่อืม ดีอยู่ดีคือว่าหยัง บ้านก็บ่ต้องเช่านะจ้ะพี่น้องเนาะอืมเขาก็บ่ได้ซื้อ พืชผักสวนครัวหยังเราก็ปลูกไปกินเองนะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ได้ซื้อเขา ค่าน้ำค่าไฟอหยังมันก็บ่แพงเนาะค่าไฟเดือนเมื่อกี้นี่มาดามหานไปจ่ายให้เขาลดให้มันมาดามก็จ่ายไปหาหาสิบตีไปซะหาสิบหกบาทนะจ๊ะพี่น้องเนาะอืม หาสิบหกบาทแล้วก็ ค่าน้ำนี่เก้าเก้าสิบเอ็ดบาทจ้ะพี่น้องถ้าเป็นอยู่กรุงเทพนี่ก็ ค่าน้ำนี่ก็ ร้อยห้าสิบขึ้นร้อยห้าสิบขึ้นแล้วก็ ค่าไฟนี่เจ็ดแปดร้อยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเงินนี่ก็จะหายากนะจ้ะพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ก็ไข่แน่ว่ามีอันพระเจ้าจ้างเป็นโลกก้ามาดามก็เป็นโลก เป็นโลกเข่ากันกับแม่ละเพราะว่าให้แม่เป็นคนมัดให้ มาดามก็เป็นคนนั่นถอนเนาะจ้ะเป็นคนลกเพราะว่ามาดามมัดบ่เป็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็เลยให้แม่เราเป็นคนมัดมือว่านนี่ก็ไปไป ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ไปมือแรกมาดามก็ได้ พันอ้วนสองมือนะ สองมือน่ะได้พันหนึ่งก็ตีไปซะมือละหาร้อยเนาะมาแล้วก็ มือต่อมามือที่สาม มือที่สามกับมือที่สี่ก็ได้พันหนึ่งอืมก็เป็นสองพันแล้วพี่น้อง มือว่านนี่มามือว่านนี่ก็ได้ สี่ร้อยสี่ร้อยอืม ได้สองปุง ปุงหนึ่งมันมีสี่สิบมัดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มันตกมัดละห้าบาทอืมมาดามก็ได้สองปุงเลยแปดสิบมัดเนาะเข้ากันกับแม่โลกเข้ากันกับแม่อืม ปันกันคนละครึ่งจ้ะ นั่นแหละก็พ่อได้กินได้ใส่อยู่จ้ะพี่น้องอาจารย์น้องเล่ากะ เราไปโลกแล้วเล่าอัน เราว่าเราสู่บ่ไหวอืมแล้วมาดามก็เลยว่าสู่บ่ไหวก็ ไปหาขายบังโม่อืมมาดามก็เลยว่าจังซี่ให้เราไปขายบังโม่ อืม ให้เราไปขายบังโม่ ถ้าเราว่าเราสู่บ่ไหวอาจารย์น้องอืม มาดามก็เลยอัน ไปอัน โลกกากับแม่ ก็พ่อได้กินได้ใส่อยู่นะแต่พี่น้องพูดถึงว่าข้ามันบ่มีหนีมีสินนี่โอ้อยู่แบบสบายเลยแต่พี่น้องอืมแต่ว่ามาดามมาติดตรงกันว่ามีหนีค่างวดรถกับอัน ค่างวดรถมอเตอร์ไซค์นะแต่พี่น้องแต่ก็ว่าก็สู้ไปก่อนแต่พี่น้องหาไปก่อน เดี๋ยว มือข้างหน้าเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันเนาะแต่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังดูๆดอกแต่พี่น้องว่าการลาออกจากงานประจำ การลาออกจากงานโรงงานมาใส่ชีวิตอยู่บ้านมันมันเป็นจังใดมาดามก็สิค่อยมาอัปเดตสู่พี่น้องมาเล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอืมสำหรับใครที่แบบว่า คืออยากสิออกจากงาน อยากสิมาอยู่บ้านนะสิกะ คิดให้ดีๆก่อนจ้ะพี่น้องถ้าเฮาบ่มีหนี้มีสินค่ะ ก็มาได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าคำว่าไผมีหนี้มีสินคำไผพออดได้ทนได้ก็อดทนไปก่อนจ้ะพี่น้องเฮามาเฮาต้องมีอันนี้เด้มีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะจ้ะพี่น้อง เงินอยู่บ้านเฮามันก็หายากอืม มาดามมาอยู่เองนี่แหละจ้ะพี่น้องมาดามจังได้ฮู้ว่าเงินบ้านเฮามันหายากจ้ะพี่น้องอืม หายากอีนี้คำเบิดช่วงอัน ดำหน้าเอ็ดหน้าเนี่ยก็ต้องไปหาเอ็ดแนวใหม่จ้ะพี่น้องอืมแต่ว่าซ้ำ พ่ออยู่พ่อกินนี่ได้อยู่จ้ะพี่น้องคำบ่เฮาบ่มีหนี้มีสินหาได้ แต่ว่าคำเฮาสิมาหา เฮาต้องวางแผนดีๆต้องมีแนวเอ็ดอืม นะแม่เราก็มาแล้วสิพากันไปตลาดแล้ว พากันไปตลาดแล้วบัดทีนี้เอา
เอาข้าวต้มแก้ว
เอา ได้ข้าวต้มเกี๊ยวมาฝากอีกพี่น้องเอ้ยแม่ซื้อข้าวต้มเกี๊ยวมาฝากแซ่บๆนี่พี่น้อง อันละห้าบาท กินจนอิ่มหมดละอืม เอาบัดทีนี้มาดามกะขอตัว พาแม่ไปตลาดลาวกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพา พี่น้องไปเลาะเบิ่งอยู่เลยสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะพี่น้องไปพาไปเบิ่งตลาดลาวเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ต้นบักฮุงนะพี่น้องเนาะหรือต้นมะละกอเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้แม่เพิ่นก็เอาอัน ดอกคุณนายตื่นสายมากระถางดอกคุณนายตื่นสายมาไว้ให้จ้ะ เนี่ย นี่ก็สิเป็นต้นตะไคร้นะจ้ะพี่น้องต้นตะไคร้ เอ็ดกินก็มาเก็บเอาเลยจ้ะพี่น้องอืม อยู่เฮือนเฮาบ่ต้องไปซื้อเขา นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศหน้าบ้านมาดาม นี่จ้ะพี่น้องยามมื้อเช้าแบบนี้แหละ ภาพบรรยากาศ มื้อนี้ก็สีครึมๆคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าเมื่อกี้นี่คือแดดอยู่ บัดนี้คือ บ่มีแดดแล้วบัดทีนี้ อันนี้ก็เป็นทางหน้าทางหน้าที่มาดามปลูกไว้อะ มันก็เริ่มหกอีกแล้วจ้ะพี่น้องฝนตกมากก็หกอีกแล้ว เนี่ย เริ่มหกอีกแล้ว ตะไคร่ก็หลายพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ มีตะไคร่กุกผักบุ้งก็ ใหญ่แล้วเนี่ยกุกผักบุ้ง ยังบ่ได้เก็บกินแต่เทื่อเราจะพี่น้องปล่อยไว้ในสั่นล่ะ ยามใดพุ่นล่ะ บ่ค่อยมีเวลาได้เอ็ดเก็บมากินแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ มาดามก็ เนี่ยมีดอกไม้นะพี่น้องเห็นบ่ดอกไม้ออกดอกแล้ว เขาเอิ้นดอกหยังบุพี่น้องเอ้ย มาดามก็เอิ้นบ่ถือคือกันเนี่ย ดอกไม้เนี่ย มันก็พึ่งบานจ้ะพี่น้องที่มาดามซื้อกันสั่งเขามาจากอินเทอร์เน็ตอะไรจ้ะพี่น้องมาดามก็เอามาปลูก มันตายแน่ ออกดอกในซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องออกดอกออกต้นซ้ำนี่แหละเนี่ย ข้างหน้านี่ก็สิมี ต้นผักบุ้ง อืม มีต้นผักบุ้ง มีดอกดาวเรือง นี่จะพี่น้องก็สิประมาณนี้ บรรยากาศรอบๆ นี่แหละจ้ะพี่น้อง คึมคึมเห็นว่าพี่น้องคึมคือเก่าอะนะจ๊ะ ไปบัดนี้สิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่ง อันนี้ทางขึ้นทางขึ้นอันนี้มาดามหาตาซื้อดินมาเทใส่จ้ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นขี้ตมนี่ มันเป็นขี้ตมก็เลย เอารถขึ้นบ่ได้ก็เลยอันซื้อมาขี้หินแห่หรือดินลูกลังเนาะพี่น้องเนาะมาเทใส่ ก็พอดีเลยจ้ะพี่น้องนี่ กำลังเขาที่เขาทางเลยนี่ ตอนนี้ อันนั้นก็เป็นนั่นเฟื่อง เฟื่องอัดแท่งมาดามซื้อมาไว้ห้องอัน หมักโม่จ้ะพี่น้อง แล้วก็ทางนี้มันเป็นต้นมะเขือนี่จ้ะพี่น้อง ต้นมะเขือที่มาดามปลูกไว้นี่แหละนี่ เพาะพันธุ์แล้วมาดามก็มาปลูกไว้ก็สิมีอัน ต้นบักโม่นำนี่ ต้นบักโม่มาดามเอามาเพาะไว้นี่จะเห็นบ่ ต้นบักโม่นี่มันกำลังออกจ้ะ ออกเบิดสุอันเม็ดเลยจ้ะพี่น้องอืม นี่แหละ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งมันใหญ่กว่านี้อยู่จ้ะพี่น้องต้นบักโม่ ปลูกผักสวนครัวไปกินเองจ้ะพี่น้องจักสิได้กินมันอยู่บ่บูบักโม่ก็ได้ นี่ก็หญ้านี่ ถอนหญ้าออกก่อนพี่น้อง หญ้าก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดก็ยังบ่ใหญ่คักหรอกจ้ะนี่ ก็พอได้เก็บกินอยู่จ้ะพี่น้อง เกือบมันเหยียบกัน เกือบมันเหยียบอัน ต้นมะม่วงพี่น้อง นี่นี่พี่น้องโอ้ลองดูนี่ แมงมันเจาะอันใบมะเขือนี่ แมงเจาะพี่น้องสิได้กินบ่ได้กินกระซ่ามันหรอกมันหลายต้นเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องต้นบักโม่นี่เห็นบ่นี่ ต้นบักโม่มาดานี่แมงอัน ก็มาเจาะกินดีขนาดนี้พี่น้องเห็นบ่นี่ จักสิได้กินหมามันบ่ได้กินหมาบ่ได้กินหมาแล้วมาดามสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะจ๊ะพี่น้องนี่ ต้นนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วนี่ นี่หญ้าอีกลกหญ้าออกก่อน ลกบ่ออกพี่น้องเอ้ยต้นใหญ่อยู่พี่น้องต้นบักโม่ต้นใหญ่อยู่ แม่งมันแห้งมากเลยนะพี่น้องต้นบักโม่ อันนี้ก็เหี่ยวอันนี้คือเหี่ยวว่ะตัวนี้ ตัวนี้ ต้นบักโม่นี่ อันนี้มาดามกับปลูกใส่กระถางไว้อีกนี่ รุ่นนี้ ปลูกใส่กระถางไว้อีกต้นบักโม่ อันนี้เป็น มาดามเอาเม็ดผักหอมป้อมมาห่วยใส่จักมันสิเกิดบ่ได้พี่น้องนี่ จักสิมีแต่หญ้าบุมาดามว่า อ๋อปลูกปลูกไว้นี่แหละพี่น้องจักมันสิเกิดบ่ นี่แหละพี่น้องอันนี้ก็เป็นนั่น พันธุ์ต้นบักฮง ต้นพันธุ์ต้นบักฮงเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ย แล้วก็อันต้นขจรเนี่ย ขจรสลิดนี่ก็ออกอยู่ได้พี่น้องนี่ มันโป่งยอดอยู่ได้จ้ะนี่นี่เห็นบ่นี่ กำลังโป่งจ้ะพี่น้อง บางต้นก็ตายบางกิ่งก็ตายบางกิ่งก็ขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อืมเฮ็ดไว้แจกพี่แจกน้องเพิ่นยามเพิ่นมาเยี่ยมมายาม ก็ให้เพิ่นเอาไปปลูกกินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะดอกมันแซ่บแซ่บเลยพี่น้องมัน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 หวานจ้ะ อืมกินสดๆก็ได้หรือสิลวก ลวกกินกับน้ำพริก อันนี้ก็เป็น ต้นหอมอืมต้นหอมที่ปลูกไว้อะไรจ้ะพี่น้องเนี่ย มาดามเอาอัน กิ่งอันอหย่างก็สะระแหน่เนี่ยมันขึ้นอยู่เลยนี่พี่น้องนี่ ซื้ออันอหย่างก็ซื้อน้ำยาขนมจีนเขาเราแถมมันนี่มามาดามก็เลยเอากิ่งมันมาปักอันนี้ขึ้นอยู่เลยนี่ ขึ้นสองกิ่งอยู่เลยนี่พี่น้องเอ้ยนี่ อืม ลกหญ้าออกให้มันก่อน สิได้กินหย่อนตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง วิถีพอเพียงของคนอีสานบ้านเฮาเนี่ย ต้นนั้นนี่ก็ต้นนั้นอหย่างวะที่ใส่น้ำยาขนมจีนนะหัวกระชายเออต้นหัวกระชายเนี่ยมาดามก็ซื้อซื้อกระชายมามาดามก็เลยเอาหัวมัน ที่เฮาเอาอันนั้นมันออกนะเฮาก็มาเสียบไว้พี่น้องขึ้นนะคะพี่น้อง อืม โอ้ยหญ้าหลายขนาดพี่น้องเอ้ยมาดามบ่มีเวลาลกเลย เบิ่งดูนี่โอ้ หญ้าหลายคัก มีแต่เวลาไปรับจ้างพี่น้องเอ้ยมีเวลาลกเลย นี่ อันนี้ก็เป็น ต้นนั้น กะเพรามาดามก็ไปขอเขาเจ้ามาอยู่เฮือนนั่นปลูกไว้แล้วมัน ปงบ่ทันพี่น้องก็เลยไปขอต้นเพิ่นมา ปลูกใส่เลยมันน่ะก็อีแม่ลกมาปลูกเลย ต้นใหญ่เลย โอ้ย แม่ หญ้ามาต้นใหญ่ครับพี่น้อง ลองดูนี่ อันนี้ก็ต้นมะเขือเทศพี่น้องมันมาน้ำดินเนี่ย ต้นมะเขือเทศ อันนี้ก็ ตั้งโอหรือขึ้นช่ายนะพี่น้องนะมาดามที่ซื้อเขามาก็เลยเอาอัน เอาอันมาปลูกเนี่ย เด็ดเอาแต่ก้านมันก็เลยอันนั้นเอามาปลูกไว้จ้ะพี่น้อง ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวนี้ที่มาดามันไปขออันต้นมาเสียบเนี่ย ต้นหน่อยมันอันนี้ต้นกะเพรา ที่ได้กินนี่ดอกนี่พี่น้องอันนั้นต้นใหญ่ ต้นใหญ่มันจะสิขึ้นบ่ขึ้น นี่ อันนี้ก็ใหญ่แล้วนี่ ใบเอ็นขึ้นช่ายนี่มาดามาเสียบคือกันอันนี้ ไม่ได้ซื้อเขาเลยจ้ะพี่น้องนี่ ปลูกกินเอง ปลูกเองกินเองนี่ผักสวนครัวปลอดสารพิษแต่พี่น้องนี่เบิ่งนี่ผักอีตูนี่ผักอีตูใบแมงลัก อืมหลายดกขนาดเลยพี่น้องอืม ผักหอมใบเลื่อยก็มี แต่ว่ามันสีมันมันจะแก่แล้วเนี่ยพี่น้อง มันเริ่มเป็นดอกแล้วผักหอมใบเลื่อยนี่กับ ผักอีตู้กันเริ่มแก่แล้วนะดอกเริ่มออกสีน้ำตาลนะมันก็สิคุลงมาทีนี้คุลงมันก็สิ เกิดอีกแล้วพี่น้องคนนะใบอัน ผักแพรวผักแพรวก็โอ้ย ดกคักบางหนอนเจาะกินบ่แล้วนี่ หนอนมันมักคัก เอากินมันอยากกินก็แบ่งกันกินพี่น้องอืม อันนั้นก็มีนะต้นกระชาย มาดามมาปลูกไปตั้งแต่มือมาอยู่เล็กๆของน้ำก็เกิดแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้นมะนาวโอ้พี่น้องเบิ่งดูหนอนนี่ หนอนมันมากินนั่น ใบมะนาวมาดามนี่ อืม ดีดไปเลย อันนี้ก็ต้นบักฮุง ยังยังบ่ใหญ่ยังบ่ได้กินหมากนะพี่น้อง ข่าก็มี ต้นหมากพริกนี่มันสงสัยมันเบิด เบิดหมากมันเลยพี่น้องนี่ โอ้นี่ดิเกิดอยู่มันจะเกิดอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ต้นหมากพริกนี่ กำลังเป็นหมากหน่อยๆกำลังปงกำลังปงดอก กำลังปงดอกนี่พี่น้องอืม ได้กินอยู่มันได้กินเป็นรุ่นๆไปนะจ๊ะพี่น้องหมากพริกมะนาวก็บ่ได้บ่ได้ซื้อหรอก มาเก็บเอาอยู่หลังบ้านก็ไปเก็บเอาอยู่สวน อืมนี่แหละ ต้นมะพริก อันนี้ก็กำลังปรุงดอกนะพี่น้องเห็นบ่นี่ต้นพริกกำลังปรุงดอก อืม นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศข้างหลังบ้าน ข้างหลังบ้านอันนี้บ้านยายจ้ะพี่น้องนี่แหละ บ้านยาย บ้านติดติดกันนั่นแหละบ้านเอานี่ พริกนี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยพริกนี่ เนี่ย กำลังงามเลย อือจะสะอ่อนคักนะพี่น้องเนาะหน่วยงามขนาด ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศรอบๆสวัสดีสวีดัสจ้ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมาพบมาพองกับ Madam Esan Pasaab Chanel แล้วนะจ๊ะพี่น้องเอาหลังจากที่ห่างหายเห็น มาโดนนะจ๊ะพี่น้องเนาะมาดามบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะจ๊ะช่วงนี้ หาแต่สิลงเลยแต่ประมาณอาทิตย์ละเทื่อหนึ่งเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะมาดามกัน ไปรับจ้างโลกาจ้ะพี่น้องอืมมันก็เลยบ่ค่อยมีเวลาเอ็ดคลิปลงจ้ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มาดามมันก็ไปคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าสิไปสวยจ้ะพี่น้องเพราะว่าสิพากันสิพาแม่เราไปตลาดลาวจ้ะพี่น้องอืม สิพาแม่เพิ่นไปตลาดลาว ก็เลยมีเวลาอัดคลิปช่วงเช้าจ้ะพี่น้อง อืม มาที่นี่อัน มีคนถามมาดามมา เอฟ ซี เอฟ ซี ถามมาว่า ไปซ้ายไปจังไดเอ็ดหยังอยู่คือบ่เห็นไลฟ์สดว่าซั่นเพิ่นว่าสิเนาะเออมาดามก็เลยตอบเพิ่นไปว่าเป็นโลการับจ้างจ้าว่าสินะพอดีบัดนี้มื้อนี้ตอนเช้านี่ ก็เลยมีเวลาแต่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนเนาะสวนผักสวนครัว ที่มาดามมันปลูกไว้แต่ตอนนั้นมาอยู่แรกๆพุ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอืมตอนนี้ก็ช่วงเช้าๆจ้ะพี่น้องประมาณหกโมงครึ่งนั่นแหละจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเลยจ้ะไปตามมาดามไปเบิ่งกันเลยจ้า แต่ว่าก่อนที่ที่สิไปเบิ่งกะฝากพี่ฝากน้องกันซอยกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้นำมันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อันเบิ่งนี่เบิ่งมือมาดามเลยนี่ ไปโลการับจ้างนี่เห็นบ่นี่ เล็บก็เปลี่ยนเป็นคนละสีว่าแม่นท่าท่าเล็บพี่น้องเอ้ย อืมนี่ล่ะ มือก็จนพองเห็นบ่พี่น้อง มือพองเบิดพี่น้องเอ้ยจังซี่ล่ะ เป็นเช้าให้เช้าหน้าก็ลำบากสิล่ะจ้ะพี่น้องเอ้าไป จังไดมาดามการ ฝากพี่ฝากน้องหน่อยเด้อจะซอยกดปุ่มติดตามให้กับมาดามเด้อจ้ะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กับมาดามได้มีแห้งเอ็ดคลิปออกไปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อช่วงนี้อาจจะบ่มีเวลาในเอ็ดคลิปออกไปดูดูหรอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนมาดามก็เอ็ดคลิปออกไปมื้อละคลิปเนาะเดี๋ยวนี้อาจจะมื้ออาจจะอาทิตย์ละคลิปสองคลิปแต่ว่าก็ อัน ยังบ่อันเช้าเอ็ดดอกจ้ะพี่น้องเอ็ดไปเรื่อยๆนะจ๊ะอืม อันคือฮอดคือถึงกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อจะพาลืมมาดามอีสานคนนี้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อไปบัดนี้มาดามสิพาไปเบิ่ง ผักสวนครัวของมาดามกันเลยจ้าตามไปเลย